เอาเลยละกัน เฮ้ยมันใช้กี่กล่องกันวะ เฮ้ยมันใช้กี่กล่องอ่ะที่จะได้คันนี้ใช้กี่กล่องอ่ะ สี่หรอ
เหมือนกันปะ
ชิ้นส่วนสี่สี่สี่
เหมือนเหมือนเดิมนะครับลุง
เหมือนเดิมแล้วมันจะสุ่มว่าจะได้คันไหนไงสองคันนั้นหนึ่งในสองคันนั้น
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องสุ่มมั้งเขาบอกไม่ให้สุ่ม
มันไม่ได้ไม่ได้สุ่มไม่ใช่เหรอครับเขาคราฟได้เลย
ใช่เหรอ
เลือกได้เลย
ใช่ครับพี่โน
ก็เลือก
โอ้
อ๋อ
เลือกเลยเลือกเอาเลยครับผมคราฟเลือกได้เลย
โอ้ เลือกได้เลยเขาก็เลือกคันนี้หมดอะเนี่ย
เออ
ถ้าเกิด
ชิบหายละ ไม่พออะเด
ไม่พอก็ต้องเติม
ไม่พอก็ต้องสนับสนุน
ไม่พอต้องสนับสนุนครับ
ได้ต้องสนับสนุน
เติมอะไรพี่โนเติมอะไรอ่ะ
ของดี
ผมไม่ได้เติม
ไม่ไปซื้อเอาก็ได้ปะกล่อง มันก็มีคนขาดเก็บไว้อยู่นะบางคน
ไม่ผัก
มีมีพี่
ที่ส่วนประกอบนี่ใช่ปะครบสี่ชิ้นเหมือนเดิมเนี่ย
ไม่ผัก พี่ บอกว่าแอดแล้วก็เออ
อ๋อควยกระดอทอกเกีย ไอ้เหี้ยละเดือนนี้งบน้อยด้วยสิสัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ
เฮ้ย้ไอ้ดอกมามั้ง
ย
เฮ้ย
ไปใส่ชุดก่อน
พี่พี่ไม่ได้ใส่กรอบอ่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กาชาอะไรครับไม่มีกาชาไม่มี กาชาไม่มี ที่นี่ไม่มีกาชาแล้ว สัตว์เข็มปื๊ดเลยเหี้ยเท่าไหร่วะ สามสี่ห้า เออมากล่องนึงไอ้เหี้ย สัตว์ ไอ้เหี้ยเหลือกี่กล่องวะเหลือสามกล่องพ่อมึงตายไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย เหี้ยเอ้ย ไม่เอาแล้วขอให้ได้อันนึงทีเถอะสาธุไอ้เหี้ยคันนั้นน่ะคันดำอ่ะ ขอให้ได้คันหนึ่งทีเถอะ
คิดถึงครับ
ดึ๊บโอ้ ได้ปะได้ปะได้ปะผมปิดตาอยู่ได้ปะ เมื่อกี้ได้ปะ โอเค
สิบแปดเดือนเวท
ประมาณอีกสี่รอบ เออ ไอ้เหี้ยมาดิคันนึงขอสาธุไอ้เหี้ย สาธุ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  สาธุ กล่องจูนมาอันเดียว แปดเก้าแปด ไป สองอันไปจบจบ จบจบจะได้ไม่ต้องเล้าหรือ โอ้โหไอ้เหี้ยคุยแล้วไงสัตว์ เอาอะไรดีวะ สามสี่ห้าแล้วกันนะโอเวอร์ โอ้เอาแล้วไงกู ไป ไอ้ที่ขาดอันนึง คุยเอ้ย คุย กูไปขอใครได้วะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูรับเอากูมีเงินเท่าไหร่วะ เงินกูอยู่ที่ใครอ่ะ กูรับเอาดีกว่าไอ้สัส เดี๋ยวมันบานเปิด อ๋อ อันนี้รถเชี่ยอะไรเนี่ยทำไมไปช้าจังวะไอ้สัส แล้วกล่องจูนกูจะได้ไหมเนี่ยกูไปถามแอดมินดิ แล้วรถพวกนี้กูยังไม่ได้จูนเลยอ่ะ แอดมินแอดมิน ไอไอรถพวกเนี้ยผมยังไม่ได้กล่องจูนเลยครับ
อ๋อรถพวกนี้จะเป็นจากจูนนายกให้ครับเป็นรถทดแทนไปก่อน
อันนี้จูนยังอ่ะ
คันนี้ยังไม่ได้จูนครับ
ใช่แล้วต้องจูนให้ผมหน่อย คันนี้ด้วยครับ
อันนี้อันนี้จะเป็นจูนจากนายกนะครับ
ครับ
ลุงลุงรับ rate เท่าไหร่อะลุง
ไอกล่องชิ้นส่วนรถนะ
เออ
ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
โอ้ไม่รู้ rate เลยอะดิ
ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันอะ
ทำไงงั้นงั้นเดี๋ยวไว้ก่อนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามรายละเอียดก่อนถามราคาก่อน
ครับลุง
แลกกล่องจูนหน่อยครับแอดมิน ไอ้ไทยอยู่ปะวะ
เรียบร้อยครับหนึ่ง
เสร็จแล้วใช่ไหมคันนี้
ใช่ครับ
ฮัลโหลครับ
ไอ้ไทยกล่องชิ้นส่วนเขารับกันเท่าไหร่วะตอนเนี้ย
กล่องชิ้นส่วนตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับยังไม่ได้ราคากันเลยครับ
มึงโอนตังค์มาให้กูหน่อยยี่สิบล้านหนึ่งหนึ่งห้าเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง ได้ครับ ยี่สิบล้าน หนึ่งหนึ่งห้าเก้านะครับได้ครับ
เท่าไหร่วะ
ใช่ครับ
เฮ้ยมึงโทรถามไอ้เชอริฟให้กูหน่อยดิว่ามีกล่องอันนี้ให้กูบ้างปะขอซื้อหน่อยดิ
เอาแล้วครับผม
ไอ้เชอริฟอะ
เหรอ
กล่องรถอะกล่องรถอะ ขาดกล่องเดียว
ได้ได้ครับคุณลุง
รู้สึกว่ารถ ประกอบเก่าดีกว่า
พวกลุงไม่รับ
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
ขอลองรถมาก่อน ผมว่าคันนี้มันเล็กดีอะ
เก้าเดือนเว้นวรรคทีวีเลิฟ
ผมรอตอนผมรอเอาแม็กประกอบที่เขาให้แทน รถประกอบ
ครับ
เยอะกว่า
เฮ้ยมีกล่องประกอบบ้างไหมอะมีกล่องประกอบขายบ้างปะ
ไม่มีเลยครับ
ชาลีฟโทรหาคุณลุงนะครับ
อะไรนะ
ชาลีฟโทรหาคุณลุงนะครับชาลีฟครับ
ยังยังยัง
อ้าวเมื่อกี้บอกให้โทรหาคุณลุงเขาบอกไม่มีเหมือนกันครับเนี่ย
ไม่มีเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ อยู่ไหนเนี่ย ที่ไหนอ่ะ
ครับ
อะโหลอยากขายเท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะครับ
อยากขายเท่าไหร่อยากขายเท่าไหร่
ขายแล้วครับลุง
กล่องกล่องอ่ะ
ไม่ผมผมไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ใช้ไอ รับเดิมพันพนันเฉยๆครับ
อ๋อ มันเบอร์ไหนวะ สี่เหรอ นี่ปะ นี่เบอร์ไทยไม่ใช่เหรอวะ สี่ศูนย์สี่
ครับลุง
โอเคไม่มีอะไรกูแค่เช็คเบอร์เฉย
อ๋อผม
เชี่ยรถพวกนี้ก็แรงชิบหายอยู่เหมือนกันนะไอสัตว์ ถ้าจูนลุงแม็กหน่อยนะไอ้เหี้ยจะดีมากเลยอะ เฮ้ยเชอมึงมีมึงมีกล่องชิ้นส่วนบ้างป้าขอซื้อกล่องหนึ่งดิ
ครับลุงครับ ผมมีไม่ครบอะผมก็ขาดเหมือนกันครับลุง
ขอซื้อได้ปะล่ะกล่องหนึ่งสิบล้าน
โอ้ผมโหย
ได้ปะล่ะ
ขอเศษส่วนไหนอ่ะส่วนไหนครับลุง
อ๋อมันมันไม่เอาไอ้เหี้ยมันต้องสุ่มหรอกูลืม
ครับใช่ครับมันต้องมีสุ่มอ่ะผมขาดเหมือนกันครับลุง
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูลืมไอ้สัส
ไม่ครบอ่ะผมขาด
โอเคโอเคเหี้ยกูลืม
ต้องรอดูอ่ะโอเคครับครับ
ไอ้เหี้ยกูลืมไอ้เหี้ยกูชัวร์เอากล่องไปแลกแล้วได้เลยสัส